สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ นี่คือจะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจอีซูนะครับหกล้อ หกล้ออีซูเนาะ ที่ ไม่มีสัญลักษณ์บอกตรง ตรงด้านด้านหลังนะครับ จะมีเฉพาะด้านหน้าเนาะ มีสัญลักษณ์ด้านหน้าบอก ก็จะเหมือนกันกับ กุญแจอีกแบบหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ก็จะตัวเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นล็อกนะครับล็อกก็คือบิดสุด ขึ้นมาอีกก็เป็น เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็เป็น on นะครับ แล้วก็ H แล้วก็ start นะครับ ด้านหลังก็จะมี ทั้งหมด แปดสายนะครับแปดสาย เรามาดูว่าแต่ละสายมันคือสายอะไรนะครับแล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับ